สาม
สวัสดีครับ เด็กชายธนกิจครับ
ครับ อยู่ชั้นปอะไรครับ
ปหนึ่งครับ
อ่านะครับ
วันวันดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปาวรปัดวรสิทธิ์เตชะกูลครับ อยู่ชั้นป .2 ครับ
อ่าวันอ่าโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนขุมทองวิทยาครับ
อ่า วันนี้จะมาอะไรครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาท่องสูตรคูณกันนะคะ
โอเคแม่อะไรครับ
แม่สองครับ
อ่า เริ่ม
สองหนึ่งสอง
สองสอ
สองสี่
งสี่ สอง
สามหกสองสี่แปดสองเก้าสิบสองหก
สองเก้ามาจากไหน
เอาไหมเอาใหม่ครับหนึ่งสองสามไม่เป็นไร สองหนึ่ง
สองสองสองสี่
สองสามหก
สองสี่แปด
สองห้าสิบ
สองหก
สิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบ
สองสิบเอ็ด
เป็นยี่สิบ
สองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
แล้วเจอกันใหม่แม่สามนะคะ สวัสดีครับ
สามนะคะ
สวัสดีค่ะ